สวัสดีค่ะครูกิฟต์ค่ะ
คุณนุชนะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะครูนุช
อ่าวันนี้นะคะเด็กๆครูนุชกับครูกิฟต์นะคะ จะมาสาธิตวิธีการซักผ้ากันนะคะอ่าโดยมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะครูกิฟต์
อ่ะอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกะละมังค่ะ
อ่าลำดับต่อไป
สองนะคะ ผงซักฟอกค่ะ
อ่าและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ
เสื้อผ้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะเสื้อผ้าของเด็กๆก็ได้นะคะ
เสื้อผ้าที่เราใช้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะไปดูการซักผ้า
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปดูวิธีการซักผ้ากันเลยค่ะ
ไปกันเลย ขั้นตอนการซักผ้าของเรานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เตรียมน้ำให้เหมาะสมกับเสื้อผ้าของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เทผงซักฟอกนะคะ ให้เหมาะสมให้พอดีกับเสื้อผ้าของเราที่จะซักค่ะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตีให้เกิดฟองค่ะ อ่า เกิดฟองแล้วนะคะ พร้อมที่จะซักผ้าแล้ว
อ่ะก่อนที่จะซักนะคะเด็กๆเราต้องแยกเสื้อผ้าก่อนนะคะ แยกผ้าขาวแล้วก็
ผ้าสีค่ะ
ผ้าสีนะคะ
อ่ะ เราเอาผ้าขาวลงก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่ปนเปื้อนสี สีจะได้ไม่ตกใส่เสื้อขาวนะคะ อ่ะ ขยี้ตามซอกมุมเลยนะคะ อ่ะ
ให้สะอาดเลยนะคะ
ขยี้ไปเลยค่ะ ดูตามเสื้อนะคะ คอเสื้อ จากนั้นนะคะ บิดเอาฟองออก ตามด้วยผ้าสีนะคะ ซักเหมือนกันกับผ้าขาวเลยค่ะ ขยี้ ขยี้ ให้สะอาดเลยนะคะ อ่ะ จากนั้นบิดเอาฟองออกเลยค่ะ
เมื่อเราซักด้วยผงผงซักฟอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณสองน้ำนะคะเด็กๆอ่ะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ล้างผ้าขาวก่อน นะคะ บิดให้หมาดๆเลยนะคะ
อ่ะ ตามด้วยผ้าสีเลยค่ะครูนุช
แล้วก็ตามด้วยผ้าสีนะคะ ทำเหมือนกันเลย ล้างประมาณสองน้ำนะคะ ให้ฟองออกจนหมดนะคะเด็กๆ ฟองออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดๆเลยนะคะ เราจะนำผ้าของเราไปตากกันนะคะ ค่ะ เราก็นำผ้าที่ซักเสร็จแล้ว แล้วนะคะ บีบให้หมาดๆเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็สะบัด สะบัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำใส่ไม้แขวนเลย ตัวนึงนะคะ เหมือนกันเลย บีบเอาน้ำออกให้หมาดๆนะคะ แล้วก็สะบัดเหมือนเดิม นำใส่ไม้แขวนนะคะ แล้วก็ ตากในที่ร่มแล้วก็ลมโปร่งนะคะ เพื่อเสื้อผ้าของเราจะได้ไม่อับชื้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถทำตามกันได้ไหมเอ่ย
ค่ะสำหรับวิธีการซักผ้านะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ในด้านทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันนะคะ รวมไปถึงเด็กๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นการช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองอย่างง่ายๆได้ด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกซักผ้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิฟครูนุชก็จะขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บายบา ย